หอมผักอีตู่ครับ นะ โอ้ย ข้าวเหนียวม้วนเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินแกงไก่พี่น้อง แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นพี่น้อง แกงไก่ใส่เส้น เป็นวุ้นเส้นพี่น้อง แกงไก่บ้าน โอ้ย แซ่บๆ ใส่ผักอีตู่หอมพี่น้องมา แกงฮ้อนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับผม พี่น้องมา แซ่บนะมื้อนี้ พาพี่น้องมากินแกงเส้น <laughs> แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้นนี่ โอ้ย ผลอายตนๆ หอมผักอีตู่ครับ โอ้ นัวพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้านำ คั่วซะก่อน ตำหัวสิงไค หัวหอม พริก คั่วใส่ไก่ ใส่น้ำปลาร้านะ โอ้ย กินฮ้อนแนวมันแซ่บ แซ่บๆแบบบ้านนาพี่น้องนี่ บรรยากาศแบบอยู่ไฮ่อยู่นาเลยเนี่ย แกงไก่ใส่วุ้นเส้น นัวครับ น้ำจะเบิดเลยพี่น้อง เส้นเริ่มอืดแล้ว <laughs> แต่ยังฮ้อนอยู่ สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บๆเลย ตำเครื่องใส่หอมๆ แกงบ้านๆ กินข้าวเหนียวเนี่ย แซ่บ ไก่บ้านเนื้อสินัว ตัวบ่ใหญ่แฮงพี่น้อง พอดีเลย อันสิพลอยพุ้นนะ แซ่บแฮง นัว หอมน้ำปลาร้า กินวุ้นเส้น ได้แหนนำแซ่บ น้อยๆ อะ แบบนัวเลย หอมผักอีตู่พี่น้อง แกงแบบบ้านๆลาวๆเฮาเลย ปีกมัน ไก่พวกมันมาวันเสาร์ แซ่บพี่น้อง กินเอิกมัน ข้าวเหนียวม่วนเนาะ เข้าท่าเลย แกงกินฮ้อนๆเนี่ยพี่น้อง นะครับ ถ้าปะเย็นบ่ได้เด้ วุ้นเส้นอืด น้ำบ่เหลือเด้ แบบนัวเลย พอดีพอพี่น้อง ไก่บ่แก่แฮง บ่แก่เลยว่าไป เพราะมันบ่าวเป็นสาว แบบนัวเลย ว่าวุ้นเส้นพอดี หอมพี่น้อง เครื่องตำใส่หอมครับ ตะไคร้ หอมแดงเนี่ย ตำใส่กันหอมๆ ใบมะกรูด แบบตำแบบใส่เป็นชิ้นนำ แซ่บๆ แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง คอขาม เปื่อยอยู่พี่น้อง ไก่บ่ทันแก่ พอดีแกงแซ่บ หอมเครื่องครับ หอมผักอีตู่ห่วยๆ โดนๆ กินเทื่อพี่น้องเมนูนี้ แกงไก่ใส่เส้น ผักอีตู่หอม แซ่บๆ แบบอีสานบ้านนาเลย แซ่บคักอีหลี หอม ซดพี่น้อง เอาแข้งมัน เสียดายพี่น้อง <laughs> เสียหน่อย ให้พร้อมพอดี พอดีต้มพอดีแกง หอมปลาร้าดีครับ แซ่บหลาย สุดยอดเลย แกงไก่บ้านเฮา แกงใส่น้ำปลาร้านัวๆ ผักอิตู่หอม เอา เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆเลย เกลี้ยงถาดลิ้นเลย แกงไก่บ้านใส่วุ้นเส้น แซ่บๆ ใส่ผักอิตู่หอม แซ่บๆแบบอีสานบ้านนาพี่น้อง จัดเป็นเมนูบ้านๆมาฝากพี่น้องครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้เหมือนเดิมครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ใกล้ เบิดหม่องซุบ่อน สำหรับคลิปนี้บ่าวนาครับ ได้มาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ